ที่หมู่สองของตำบลคำแคน การปัดกวาดพื้นที่หน้าบ้านถือเป็นความดียิ่งใหญ่ เพราะคือการเตรียมทางเดินเท้าที่สะอาดปลอดภัยสำหรับพระภิกษุสามเณรที่ออกบิณฑบาตทุกเช้า
ค่ะช่วยกันทั้งหมู่บ้านเลยเป็นนิสัยมานานแล้ว
การร่วมกันทำความสะอาดทั้งภายนอกภายในด้วยความสุขใจเช่นนี้ คือหนึ่งในสิบสี่ความดี ภายใต้โครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งความดีของอบต.คำแคน คือโครงการดีที่เกิดขึ้นหลังจากอบต.ได้รับรางวัลดีเด่นด้านการป้องกันการทุจริตจากปปช.ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เงินรางวัลที่ได้ถูกนำมาเป็นทุนจัดอบรมคุณธรรมให้กับผู้นำทั้ง สิบสี่ หมู่บ้าน เพื่อส่งต่อแนวคิดการพัฒนาบนฐานคุณธรรมสู่ชุมชน
จะเน้นผู้นำชุมชนโดยเฉพาะประชาคมหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้าน เด็กนักเรียน
ให้เขาคิด เองทำเองแล้วว่าอะไรที่มันเหมาะสมกับของเขาบ้าง
ถ้าคุณธรรมเกิดในใจ ทุกสิ่งทุกอย่างจิตอาสาก็เกิดด้วย
ชวนให้กับพี่น้องเฮา
การขับเคลื่อนความดีที่ได้รับการจุดประกายจากการอบรมก็ถูกนำมาขยายต่อในชุมชนเมื่อช่วยกันคิดช่วยกันค้นหากิจกรรมหนึ่งความดีหนึ่งหมู่บ้านจึงเริ่มเบ่งบานพร้อมกันทั้งตำบล ที่หมู่หนึ่งภาพของผู้นำจิตอาสางดงามขึ้นเพราะคุณตาวัยกว่า แปดสิบ ยังคงมุ่งมั่นถ่ายทอดภูมิรู้เรื่องการจักสานให้หลานๆอย่างไม่รู้เหนื่อยและหากไปที่หมู่สี่พืชผักที่แตกยอดออกผลเรียงรายอยู่ริมรั้วก็บอกชัดว่านี่คือหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงเข้มแข็งขึ้นได้ก็เพราะมีชาวบ้านถึง สามสิบ ครัวเรือนอาสาเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ
ทำด้วยใจนะคะบ่มีผู้ใดมาบังคับ คนเฮ็ดตามแล้วก็มีความสุขเออถือว่าเออเขาเจ้าเห็นดีเห็นชอบนำ
และยังมีอีกหลายหมู่บ้านที่คนทั้งชุมชนได้ร่วมกันแสดงออกถึงความเสียสละสามัคคีเพราะต่างก็รู้แล้วว่าการทำดีไม่ใช่เรื่องยากและทุกคนคือพลังสำคัญในการพัฒนาอย่างแท้จริง
รู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยดีดียอมรับว่าดีค่ะ
หาอันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปซอยบ้านซอยเมืองเพิ่นไปจั่งซั้นครับ
ให้เฮ็ดผู้หนึ่งผู้เดียวบ่ได้ ต้องอาศัยหลายๆคนจั่งค่อยสิสำเร็จผล
ต้องพยายามเพิ่มกิจกรรมเพิ่มความมีส่วนร่วมเพิ่มความสามัคคีขึ้นให้มันเยอะๆ
แล้วมันจะเกิดชุมชนเข้มแข็งขึ้นได้ในในจุดนี้ครับ
คือดอกผลความดีที่แตกยอดจากทุนดีคือวิธีคิดในการสร้างชุมชนของอบต.คำแคนที่เลือกคุณธรรมเป็นฐานในการพัฒนาคือการลงทุนที่นำพาชุมชนไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง